เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ หลังนี้บ้านสไตล์โมเดิร์นครับพร้อมที่ดินพื้นที่กว้างๆเลย มีพื้นที่ถึงหนึ่งไร่ บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ ด้านหลังวิวทุ่งนาต้นตาลต้นมะพร้าวสุดฟินเลยทีเดียวครับ ตัวที่ถมไว้เรียบร้อยแล้ว ในพื้นที่มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยหนึ่งบ่อ สุดฟินเลยทีเดียวครับ ตัวบ้านก็สวยสะอาดสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เจ้าของขายกันถูกๆครับเพียงหนึ่งล้านสี่แสนบาทเท่านั้นเองแบบนี้ บ้านพร้อมที่ดินวิวสวยๆเนื้อที่หนึ่งไร่เลยนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีบ้านสวยทำเลดีราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สุดคุ้มเลยทีเดียวครับ แปลงนี้อยู่อำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ